โอ้ยอันน้อยมันพกไว้เด้อพี่นะ
อ่ะ
อ้าถ่ายแล้วบ่
เอาเด้อ
<laughs> ถ่ายแล้วครับ
โอ้ยมื้อนี้มาเก็บเห็ด
ฮาดมื้อนี้มาเก็บเห็ด
โอ้ ยหลายขนาดนี้มา
สะออนคัก
อะไรครับ
สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ
พี่น้อง ยายแก้วบ่เคยเห็นเห็ดระโงกก็เพิ่งเห็นนี่ล่ะ
ตาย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 
ครั้งแรกในชีวิตที่เห็นเหลือเห็ดเพาะบัดนี้
โอ้ยหลายคักหลายคักสะอ่อนพี่น้อง
โอ้ยสะออนหลายสะออนหลาย
ครับมาเก็บบัตรนี่
โอ้ยอยากพี่น้องมาเก็บน้ำเด้
อุ้ยมาเด้อมาเด้อเด้อเก็บน้ำกัน
ป้าป้า
ครับ
พี่น้องเอ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
้ย
โอเคโอ
มา
อยากพี่น้
้
มามา
องมาเก็บน้ำเด้หลา
ปาดถั่วหมองนี้
ยงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็น
มาเบิ่งได้อครับ
โอ้ดู
อยู่บ่ไกลเสีย
ยายด่าเท่าปานนี้ไม่เคยเห็นปานนี้มึงดู
ว่านี่คือ
เอาตรง
มึงดู
เหยียบเลย
นี้
เออมึงดูสันป้าเด้อสวยเถอะพี่น้อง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 
<laughs>
กระดักกระโดด
พูดว่าเห็ดเกิด
คือ
โอ้
ครับมื้อนี้
ขนาด
ยเกิดคักเกิดแน่ยังวะ
เกิดคักเกิดแหน่เด้อมื้อนี้
ว่าสะอ่อนสะอ่อนเด้อย่าพี่น้องมาเก็บน้ำเด้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยสวยสวย
กลุ่มนั่นแม้ว่าคือ
อ๋อครับ
ดูดูลูกดูลูกดูดู
งามคักงามแน่
เบิ่งทางหลังยายพุ่นมันลามไปพุ่นได้ตุกพุ่น
เถอะนะ
เป็นบุญวาสนาแล้วมาเก็บเห็ด
พุ่น
โอ้อยู่ข้างหลังเนาะ
มันออกคักออก
ฟัง
ไม่มา
แน่
ทางหลังพุ่นไหมเหลียวไปเห็นอยู่พุ่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้
พุ่นอ่ะ
ยงามคัก
ค่ะ
พุ่นอ่ะฟังตรงข้ามพุ่นไหม
งามแน่ ตาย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 ยายแก้ว
ฮะ
คืองามคักแท้
<laughs> งามคักอีหลีเด้เห็ด
โอ้ย โอ้ย
กลุ่มนี้ปาดโถ
มาเก็บน้ำกันเด้อค่ะ
ตาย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 
อัน
ออกจังไหนมาออกคักแท้
ยายจันบ่มา เพิ่นบ่ได้เว้าให้เพิ่นฟังบ่ครับ
บ่จ้ะ
บ่ได้บ่ได้นั่นเล่า
โอ้ยคนจะเอา
เห็น
ตอนแรก
หมูนี่ล่ะโอ้ยบอย
ตอนแรกที่บ่ส่วนยายดา
ครับ
หมูนี่ล่ะบ่
สิส่วนยายจัน
ครับงามคักหมู่นี่
งามงามงาม โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นผมเหยียบแล้วบ่นี่
เด้อว่า
ตาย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 
มันคือเป็น
ยายดาดีกว่า
งาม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 
ทางนี้มันเป็น
โอ้ยแกงคือสิแซ่บคักเนาะ
โอ้ไข่ข้างในพุ่นแหล้วที่เราเห็นไข่ข้างใน
งามคักจังไดจะมางามกะดอพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสะออนสะออน โอ้ยมื้อนี้สิขอกินแซ่บๆเด้อเป็นบุญหลาย
เออ
แซ่บเลยแหละ
ได้มาเก็บเห็ด
นี่ว่า
สงสัยสิถูกเลขหลายอยู่ดอกงวดนี้เพราะเดี๋ยวมาเก็บเห็ด
ยี่สิบปีแล้วบ่ได้เก็บเห็ดนะ
อืม
บ่เห็นเห็ดนะ
แล้วเก็บ
เก็บเห็ดพร้อมแล้วก็งวดหน้าก็
เก็บ
งวดนี้ให้
ถูกเลขพร้อมเด้องวดสิมานี่
ได้
แม่นเป็นบุญวาสนา
อยู่อยู่ใกล้ๆทางย่างคนสำนึก
แม่น
แบบนี้ต้องเอาตังค์มานั่ง นั่งเฮ็ด
<laughs> ครับ
โอ้โห
อยู่ใกล้ๆนี่
โอ้ย
อันนี้มื้อวานนี่ผู้ผมเก็บอยู่นี่นี่
เป็นหมูเป็นจุ่มก็เป็น
อันที่ผมถ่ายน่ะ
ว่า
จุ่มครับเป็นจุ่มแน่
พี่อันอยู่ทางพี่ผมบ่ได้เห็นทางนั้นเลย
มาโชว์กล้องเลยนะ
โอ้ยมึงดู
ให้ยาย
มาไอ้น้องพัดมาเก็บกับยายเด้อโอ้คักคักคัก
เห็นชัดถ่ายถ่ายรูปหรือยัง
ได้
ถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือยัง
มาแคปเอาในนี่ก็ได้
อ๋อ
ภาพนิ่งมันแคปนี่
อยู่หม่องเดียวว่าไปไสแล้วพี่ค่ะ
โอ้ยเต็มตา
โอ้เต็มปลาได้ยาย
ฮะ
พูดทั้งในหุ่นกับบักไร
สประมาณสองตาอ่ะอุ้มอ่ะ
อ่ะมาเอาไปเอาเก็บช่วยยายไป
ไข่ก็ยังยั่งอยู่เด้ไข่มันก็มีเด้
ช่วยยายเด้อ
ให้ยายเก็บเลยเพราะว่ามันมีด
โอ้โห สวยแท้จุ่มเดียวนี่ก็โอ้เต็มหม้อ
เต็มหม้อแล้ว
อืม
เมื่อวานผมไทยมีแต่ดอกงามๆอันนี้ก็งามเหรอวะ
งามงามงาม
อันนี้ก็งามเหมือนกัน
อือหือดู
จุ่มของกันยายดานงามที่สุดละ
อืมอืม
งามคัก
มีมันมีแต่ดอกใหญ่ๆ
อือหื อ
มันบ่เป็นตุ่มตับมากมา
งามอืม
เขาถ่ายรูปอยู่
โอ้โห
นี่มันเกิดแล้วครับยาย
อุ้ย
โอ้ย
อยู่หมองเดียวว่าไปไสแล้วค่ะ
จุ่มเดียวนี่ก็ได้หมอหนึ่งละ
อืม
พี่ข้างหลังพี่ยาย
อืม
โอ้โหผู้หลักมันขึ้นเป็นสายนะ
โอ้ยโอ้ย
ปาด
สะอ่อนสะอ่อน
นี่ โอ้โห
อือหือ
ทำ ทำให้เกิดไหม
แล้วหนูเห็น
ทำไมเกิดเยอะจังเลย พี่น้อง บ้านเมือง
จ้า
เต็มกระตาเลย
โอ้ยตุก
เห็นแล้ว
ซ้ำกันแล้วก็ยัน
สะอ่อนคัก
เอาข้างอีหลีนี่เดาเฮ็ดออกอยู่
อืม
อืม
โอ้แกนี่มันงามคักแท้ ฟ้อนซะก่อนเป็นหยังฟ้อนอ้อม
จุดเดียว
ป้อนแม่
ดึงดื้อดึงดื้อ ฟ้อนอ้อมซะก่อนไปกองพุ่นจัง
โอ้ยบ่ได้โทรยั่วยวนประจันเนาะ คันบอกเราเราก็จั่นโลดแล้วนี่
โอ้ยมักแต่เว้ย ว้า
โอ้
อื้อหือ
ขอโทษขอโทษ
บ่เลาะเด้ ค่อยไปเลาะบ้านเอา
งามงามงาม
ป้ามัน มันลามมาผิดเป็น
มื้อนี้แกงแซ
ใช่มัน
่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ป๊าดเกิดขึ้นมาก็บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
ป้ามันลามมาผิด
งามแต่มันงามคักเนาะ
อืม อืมอืม
ตุกอยู่แถวนี้มีอยู่เด้ที่อันไข่มันน่ะ
มีค่ะ
อืม
ยังอยู่เด้ ไข่มัน แค่มันอยู่โคกอยู่ป่าน่ะเอาหมดไข่
ดูสวยมาก
เอาหมดไข่นะเห็นไหม
น้อยไข่เล็ก แต่ว่าอยู่นี่หั่น
ปล่อยไว้รถ
อุ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อน
แมน บ่เอา อันนี้ก็พอแห้งแล้วนี่ อ้าวเก็บตาบ่เคยเก็บเห็ด
เอ้ยบ่แล้ว เมื่อคืนนี้นอนตะเ
ไปเก็บ
มาปิด
ว็นๆ
ปลามันก็บ่ได้เป็นจังซี่โดนๆเห็นเทื่อนึงมันวะ
เป็นระยะ ปิดเป็นระยะ
เออ
ปิดเลยโอเค มันจะ